พุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีชาตการพุทธทาสภิกขุที่วัดส่วนโมคพลารามนะคะที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือที่บริเวณลานหินโค้งนะคะภายในวัดส่วนโมคพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีพระภิกษุสงฆ์นะคะและก็พุทธศาสนิกชนค่ะพร้อมใจกันสวมใส่ชุดข้าวรวมกันปฏิบัติธรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีชาตการพุทธทาสภิกขุโดยมีพระราชวัตรโพธิคุณเจ้าอาวาสวัดส่วนโมคพลารามแสดงธรรมเทศนานะคะสำหรับวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีชาตการหรือที่เราเรียกกันว่าวันลออายุคำนี้คือคำที่ใช้แทนคำว่าวันเกิดค่ะในวันคล้ายวันเกิดของท่านพุทธทาสภิกขุก็คือแรกตะวันนี้นะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุค่ะท่านได้เปลี่ยนจากคำว่าวันเกิดมาเป็นวันลออายุก็เพื่อให้ผู้คนค่ะได้ตระหนักถึงความเป็นจริงนะคะที่ว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่สิ่งที่ผันแปรและก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะยึดติดโดยกิจกรรมในวันลออายุนี้ค่ะก็จะมีการทำกิจกรรมที่เน้นในการฝึกจิตใจไม่ให้ยึดติดกับอายุเช่นว่ามีการอดอาหารเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยึดติดกับสภาวะทางกายมีการเจริญสติการทบทวนชีวิตและก็การฟังธรรมะค่ะ
โดยพุทธทาสภิกขุหรือว่าพระธรรมโกษาจารย์นะครับก็ได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและก็สันติภาพเนื่องในโอกาสครบรอบชาตการหนึ่งร้อยปีและกว่านะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม
ค่ะ